หลายคนคงเจอปัญหาเหมือนกันเวลาของบนโต๊ะคอมเยอะขึ้น มันก็จะดูรกแล้วก็ไม่เป็นระเบียบ เราเลยแก้ปัญหาด้วยการจัด pegboard มาซะเลย แต่พิเศษเลยคืออันเนี้ยสามารถติดจอได้ด้วยนะ ตัวนี้เป็นของแบรนด์ Ergonoz แบรนด์นี้ขึ้นชื่อเรื่อง gadget บนโต๊ะคอมอยู่ละ อุปกรณ์ที่มีมาให้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้ววันนี้เราก็อัญเชิญผู้ช่วยมาตรวจงานด้วย ตรวจหรือป่วนไม่รู้นะ ประกอบเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลย ถ้าใครประกอบไม่ไหวนะครับ ทางแบรนด์เขามีบริการติดตั้งให้ฟรีด้วยนะ พร้อมจัดสายไฟให้ด้วย และรองรับจอตั้งแต่ 17-32 นิ้วเลย ไม่ต้องเจาะด้วยนะครับ หนีบกับโต๊ะเอา แข็งแรงมาก แล้วมีของแต่งเพิ่มมาให้อีก 6 ชิ้นเลย ซื้ออันนี้อันเดียวไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเลย ไม่ว่าจะเป็นที่วางกระบอกน้ำที่แขวนตุ๊กตา เป็นพวก accessory ต่างๆก็ได้นะฐานยาวๆแบบนี้ก็มีมาให้ หรือใครที่มีกระดาษโน้ตเขาก็มีตัวแม่เหล็กอันนี้มาให้ติดด้วยนะ และที่ชอบมากที่สุดคือชั้นข้างบนนี้ครับ เราสามารถเอาของมาวางบนนี้ได้เลยนะ วัสดุก็เป็นไม้อัดอย่างดีเลย รองรับน้ำหนักได้ประมาณนึงแหละ แต่ถ้าของหนักไปก็อาจจะมีแอ่นบ้าง ตัวจอสามารถปรับหมุนองศาได้ด้วย จะทำจอเป็นแนวตั้งก็ได้นะ แต่อันเนี้ยจอยาวไปหน่อย วัสดุก็เป็นโลหะอย่างดีเลย ใครอยากได้ไปจัดระเบียบโต๊ะคอมนะ แนะนำเลย แล้วก็มีสีดำกับสีขาวแบบนี้ ขนาดก็จะเป็น 120 กับ 140 เซนและมีรับประกันเต็มๆ 1 ปีเลยใครที่อยากได้ไปจัดโต๊ะคอมนะ แนะนำเลย สวย